สวัสดีครับขอนำทุกท่านเข้ารับชมการรายงานสถานการณ์ข่าวท้องถิ่นประจำวันจากสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีครับเจ้าหน้าที่จากกองออกแบบพระพลาพิธีกองราชเลขาและผู้แทนสมุหราชองครักษ์ได้เดินทางมาตรวจสถานที่ที่โรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจะเสด็จในการพิธีทรงเปิดป้ายโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นายอุกฤษ พึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอเสาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพลอากาศโทอิทธิศักดิ์ศรีสังผู้แทนสมุหราชองครักษ์นายสมศักดิ์แหวนทองเจ้าหน้าที่จากกองก่อพระพลาพิธีนายทวียิ่งยงกิจเจ้าหน้าที่จากกองราชเลขา ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ภายในโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านสถานที่พิธีการและการถวายความปลอดภัย ในการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์จะเสด็จในการพิธีเปิดป้ายโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และสวนเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาในวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2554 นี้ ทั้งนี้ในการพิธีเปิดป้ายโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเสด็จในเวลา 9 นาฬิกา ซึ่งประชาชนสามารถเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จได้ในเวลาดังกล่าว นอกจากนี้จะเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ในพื้นที่พัฒนาวัดมงคลชัยพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติและพื้นที่พัฒนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอำเภอแก่งคอยด้วย สำหรับในการเสด็จเปิดป้ายโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อจากโรงพยาบาลเสาให้เป็นโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาและเป็นหนึ่งใน 10 แห่งของโรงพยาบาลทั่วประเทศที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนี้ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเวลา 9 นาฬิกาวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2554 ที่จะถึงนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
พี่ครับผมคนเดียว